Jadi.
หน้าให้ตัง
Nah.
หมายเลข16นะคะ 3,700 บาทรวมส่งค่ะ 3,700 บาทรวมส่งค่ะ
เล็ก
ต้นนี้นะคะเป็นฟอร์มแบบคดๆเคี้ยวๆนะคะสวยงามมากๆค่ะ
เอาป้ายออกก่อนนะ
ให้เขาดู
ที่เห็น นะ
ไม่ยอเห็นแครีมั้ง ยอเห็นแครีอยู่ตรงนี้
อะ
3,700 บาทรวมส่งนะคะ เพรมน่านะคะฟอร์มคดๆเคี้ยวๆนะคะสวยงามนะคะต้นนี้นะคะ 3,700 บาทรวมส่งค่ะมีท่านใดสนใจไหมคะมีไหม
เดี๋ยวนะ หมุนกิ่งกิ่ง
มีไหมคะ
Ndak habis.
มีไหมคะมีไหม
Besar.
3,700 บาทรวมส่งค่ะ
เข้าลวดไปก่อนเดี๋ยวค่อยคัดกิ่ง
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะแล้วก็ที่กำลังรับชมนะคะ หมายเลข16มีไหมคะมีท่านใดสนใจ
Hah?
ไหมคะ
Mau kak? Macam tu ya.
มีไหมคะไม่มีขอผ่านนะคะเป็นหมายเลข17นะคะ
ฮะ เดี๋ยวก่อน <laughs> เข้าลวดนิดหนึ่ง
แต่อีกต้นครับ16อ๋อ <laughs> คุณ connecting นะคะ อยู่ในใจต้นนี้อยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะ
Hah? Ndak.
มีไหมคะหมายเลข16มีไหมมีไหม
Apa?
มีไหมคะหมายเลข16มีไหมคะ
ดูดีอ่ะ
ไม่มีขอผ่านเป็นหมายเลข17ต่อนะคะ
โอเค
ขอหมายเลข17เลยค่ะ
ตัวนี้17
Ah, ya, halo.
มาเยอะเอาไม่ออกก็ได้นะ ต้นดินให้เขาดูบ้างก็ได้พอดีกระถางดินมันน้อย
Yang kat bawah kak.
Ya.